นิทานสอนใจวัยอนุบาล ตอนรถไฟใต้ดินที่รัก หมีน้อยอยากขึ้นรถไฟใต้ดินมานานแล้ว ดังนั้นเมื่อมีการนำรถไฟใต้ดินมาทดลองวิ่ง และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟรี หมีน้อยจึงรีบตรงไปที่ไร่ของตนเอง และลงมือเก็บผลแตงโม ผลส้ม และผลเชอรี่จนเต็มตะกร้า วันรุ่งขึ้น หมีน้อยเห็นผู้ต้องการขึ้นรถไฟใต้ดินมายืนเข้าแถว เพื่อรอรับบัตรขึ้นรถกันอยู่ยาวเหยียด หมีน้อยจึงรีบเดินไปต่อท้ายแถวทันที ในที่สุดเมื่อเขาได้เลื่อนขึ้นมายืนอยู่หัวแถว หมีน้อยจึงยื่นตะกร้าผลไม้ให้กับสิงโตผู้ทำหน้าที่แจกบัตร ฉันนำผลไม้มาฝาก หมีน้อยบอกพร้อมรอยยิ้ม เสียใจด้วยที่นี่ไม่รับสินบน อ้าว คนต่อไปมารับบัตรได้ สิงโตไม่รับผลไม้และไม่ยื่นบัตรให้หมีน้อย อ้าว ฉันทำอะไรผิดจึงไม่ให้บัตรแก่ฉัน หมีน้อยสงสัย นายดูถูกฉัน สิงโตฉุนเฉียว คิดว่านำของมาฝากแล้วฉันจะเอื้อประโยชน์ให้แก่นายใช่ไหม หมีน้อยรีบชี้แจง โปรดอย่าเข้าใจผิด ฉันเห็นนายให้ใครต่อใครขึ้นรถไฟใต้ดินฟรี ฉันจึงนำผลไม้มาตอบแทนน้ำใจนายเท่านั้นเอง ไม่จำเป็น ฉันไม่ต้องการให้ใครมองฉันผิดผิด สิงโตตอบเสียงดัง ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอโทษ หมีน้อยยอมขออภัย ฉันจะไม่ให้ผลไม้แก่นายแล้ว แต่ฉันขอบัตรขึ้นรถไฟด้วยเถิด ไม่ได้หรอก นายทำให้ฉันเสียความรู้สึกไปแล้ว สิงโตพูดตัดบท แล้วแจกบัตรลำดับถัดไปโดยไม่สนใจหมีน้อยอีกต่อไป หมีน้อยเสียความรู้สึกมาก เขาหิ้วตะกร้าเดินคอตกเลี่ยงออกไป ยืนดูอยู่ไม่ห่าง พลางคิดในใจว่า เราไม่ได้ทำผิดคิดร้ายกับใครสักหน่อย ทำไมจึงต้องพบกับความผิดหวังอย่างนี้ด้วย ขณะเดียวกัน สิงโตยังคงทำหน้าที่ยืนแจกบัตรให้กับคนอื่นๆที่เข้าแถวกันอยู่มากมาย จนเวลาผ่านไปเนิ่นนานก็ยังมีผู้มารับบัตรกันไม่ขาดสาย หมีน้อยคิดว่าคืนอยู่ต่อไปก็คงได้รับบัตรกับเขาแน่แล้ว จึงค่อยๆเดินออกจากสถานีรถไฟแห่งนั้นไป ตายแล้วตายแล้ว สิงโตเป็นลม ถอยออกไปห่างๆ มีเสียงร้องออกมาจากกลุ่มเพื่อนๆที่ยืนอยู่หัวแถว หมีน้อยหันกลับไปมอง แล้วต้องตกใจเมื่อเห็นสิงโตล้มลง เพื่อนที่อยู่ใกล้เริ่มหากระยาดมาโบกพัดให้สิงโต หมีน้อยรีบเดินเข้าไปหยิบส้มในตะกร้า มาจ่อเข้าไปที่จมูกสิงโต เมื่อสิงโตได้กลิ่นเปรี้ยวๆจากเปลือกส้ม จึงค่อยๆฟื้นขึ้นมา พอสิงโตลืมตาขึ้นมา ก็พบรอยยิ้มของหมีน้อยลอยเด่นอยู่เบื้องหน้า นายฟื้นแล้ว นี่นายคงยังไม่ได้กินอะไรมาแต่เช้าเลยใช่ไหม หมีน้อยถาม สิงโตพยักหน้าช้าๆ ในขณะที่หมีน้อยและคนอื่นๆ ต่างช่วยกันพยุงสิงโตให้นั่งในท่าสบายๆ จากนั้นหมีน้อยจึงปอกผลไม้ในตะกร้า ส่งให้สิงโตกินผลไม้ด้วยความหิวกระหาย เมื่อรู้สึกอิ่มดีแล้ว สิงโตจึงพูดขึ้นว่า ฉันขอโทษที่มองนายเผ็ดในตอนแรก นี่นี่ ฉันมีบัตรขึ้นรถไฟให้นายหนึ่งใบ เอานี่ รับไปสิ หมีน้อยยิ้มอย่างดีใจ แต่ก็ปฏิเสธขึ้นว่า ฉันไม่ได้ยืนอยู่ที่หัวแถว หากนายจะให้ฉัน ฉันจะไปต่อท้ายแถวจะดีกว่า แล้วค่อยมารับบัตรจากนายอีกที
นิทานแสนสุข ตอนสิงโตกับคัมภีร์เทวดา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีป่าแห่งหนึ่งชื่อป่าตุตะ สัตว์ทุกตัวในป่ามีอาหารกินกันอย่างเหลือเฟือจนอ้วนมาก มีสัตว์หลายตัวที่ตายลงเพราะโรคอ้วน เทวดาบนสวรรค์เห็นดังนั้น ก็คิดจะช่วยเหลือสัตว์เหล่านั้น จึงลงมาบอกว่า สัตว์ทั้งหลายเอ๋ยพวกเจ้าจะต้องตายเพราะโรคอ้วนหมดป่าแน่ๆ ข้ามีคัมภีร์รักษาโรคอ้วน ขอให้พวกเจ้าส่งตัวแทน ไปเอาคัมภีร์นั้นที่ภูเขาทางทิศเหนือ สัตว์ทั้งป่าได้ยินจึงประชุมกันเพื่อหาผู้กล้าหาญเอาคัมภีร์นั้น แต่ไม่มีใครอาสาจึงตกลงกันให้จับฉลาก สิงโตเป็นผู้จับฉลากได้ มันเสียใจมาก แต่ก็ต้องไปตามที่ตกลง ในวันรุ่งขึ้น สิงโตก็ต้องออกเดินทางขึ้นไปบนภูเขา แต่เพราะมันอ้วนมากจึงเดินช้า และเหนื่อยมากจนหลับไป มันฝันเห็นสัตว์ทุกตัวในป่าตายหมด มันตกใจมาก กลัวว่าความฝันจะเกิดขึ้นจริง มันจึงวิ่งจากเช้าสายบ่ายเย็นจนผ่านไปสามวัน มันพบว่าตนเองอยู่บนเขา มันได้พบเทวดาผู้ใจดีที่มอบคัมภีร์ให้มัน เมื่อสิงโตรับคัมภีร์แล้ว มันจึงวิ่งลงจากภูเขาได้อย่างรวดเร็ว สิงโตรู้สึกว่าตนเองผอมและแข็งแรงขึ้น เนื่องจากอดอาหารและได้วิ่งออกกำลังกาย มันเดินกลับมาอย่างสง่าผ่าเผย สัตว์ทุกตัวตกตะลึงเมื่อเห็นรูปร่างของสิงโต และเลือกสิงโตเป็นเจ้าป่า สิงโตแนะนำให้สัตว์เหล่านั้นปฏิบัติตามที่คัมภีร์บอกไว้ คือกินอาหารให้พอดี ไม่นานนัก สัตว์ทั้งป่าก็มีรูปร่างสมส่วนสวยงามและแข็งแรงด้วย มีแต่หมูเท่านั้นที่ยังกินจุและขี้เกียจเหมือนเดิม จะกินจะนอนก็อายเพื่อนๆ จึงหนีออกจากป่าไป